สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง ฮานอยนะคะของเมื่อวานนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะหกสาม มินเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันเข้านะคะ หกหนึ่งนะคะก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันมานะคะหกหนึ่ง สี่เจ็ดให้เด่นสี่แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ เจ็ดสองก็หลุดนะคะเจ็ดเก้านะคะก็หลุดนะ หนึ่งหนึ่งมานะคะ หนึ่งหลุดห้าสี่เข้าตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ สรุปแล้วนะคะเข้าปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะก็ได้เฮกันไปเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสายวิ่งก็จะมีเก้า สอง สี่ แปด เจ็ด ห้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่เจ็ดนะคะกับแปดเนาะ เด่นเจ็ดนะคะก็จะเป็น เจ็ดสองนะคะ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเก้าอย่าลืมตามเจ็ดหกเนาะ ส่วนเด่นแปดนะคะก็จะมี แปดหนึ่งนะคะ แปดห้า แล้วก็จะเป็นแปดหกนะคะ อันนี้จับคู่ได้นะคะเจ็ดแปดเนาะเผื่อใครชอบนะคะ เจ็ดแปด กับแปดเก้า สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็นหนึ่งหกเอาปากกา สองหกนะคะ แล้วก็จะเป็น สาม สี่นะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะก็จะมี เก้า เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ หนึ่งหกหกหนึ่ง แล้วก็จะเป็น แปดหกหกแปด เนาะ แล้วก็จะเป็น ห้าแปดแปดห้า นะคะ ก็อย่าลืม หนึ่งเก้า ตามนะพี่น้อง จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า